ฟิน
ฟินฟินแลนด์
ไปจากน้องฮาน่านะครับ มีเรื่องอะไรเจ็บๆบ้าง เขาบอกว่าถ้าเราปลื้มใครหลาย ๆ คน
อันนี้ช่วยไม่ได้จริง
อันนี้ไม่น่าเจ็บนะ
จะบอกรักใครดีคะ โอ
อ้าว อัน้นี้คือเลือกไม่ถูก
อันนี้เลือกไม่ถูกมากกว่า
อ่าอันนี้เป็นแก้วตอบบ้างดีกว่าเออ
เจ็บถึงเรื่องไม่ถูก แล้วก็ก็บอกรักทุกคนเลยค่ะ
รักทุกคนเลยค่ะหนู
รักทุกคนเลยค่
เออ
ว่าเราแบบ
ะ
ๆดูว่าใครตกลงก็โอเค
ว่า จริงๆ
เออ
เออก็โอเค
แล้วเนี่ยคิดว่าเราปลื้มหลายคนแต่ว่า
เออเออ
อืม
อาจจะไม่ได้แปลว่าเขาทุกคนปลื้มเรากลับไงเอาไหมมันอาจจะแบบไม่ควรจะปิดโอกาสตัวเองเราควรจะเรียนรู้ซึ่งกันและกันมันไม่ใช่ว่าแบบปลื้มปุ๊บต้องเป็นแฟนเลยแต่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้เออนิสัยใจคอเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ เออ
หรือว่าเราเพิ่ม
อืม
ปลื้มหลายคนได้แต่ว่าห้ามมีแฟนหลาย
มาตรฐานตัวเองนิดนึง
แต่ชอบได้คนเดียวอะไร
คน อ่
อ่
อย่างนี้
าใช่ค่ะ
า ก็คือนี่แหละก็อย่างที่แก้วบอกชอบไปหมดเลยค่ะ
บอกรักไปหมดเลย
บอกเลย
รัก
ค่ะ
ค่ะบอกเลย
ทุกคนค่ะบอกรักไปเลย
รักทุกคนค่ะ
ฟิน
ฟินฟินแลนด์
ถ้าไม่อยากพลาดรายการเด็ดๆจาก You Channel กด subscribe เลย